สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่อ่าวันนี้เป็น Deck Profile จริงๆสักทีกับ Buddyfight นะครับ ก็เป็น Dimension Dragon Lost นะครับ กับของใหม่อ่า S B T ศูนย์ สาม ที่ ก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่า จริงๆก็เหมือนกับดราก้อนสายอื่นๆ ที่มันจะไปเยอะอีกทีหนึ่งในกล่อง C B T ศูนย์ หนึ่ง S C B T ศูนย์ หนึ่ง ที่จะออกเดือนมีนาเนี่ยก็ อันนั้นอ่ะจะได้เปลี่ยนโครงจริงๆทั้งสอง deck เลยทั้งอันนี้ก็จะได้เปลี่ยนหลายๆใบเหมือนกันนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะฮะ อ่าแน่นอนนะว่าเป็นดราก้อนก็ธงดราก้อนและบัดดี้ก็แล้วแต่ชอบเลยคุณพ่อ เล่นเหมือนในการ์ตูนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยใส่เป็นอ่า Destroyer นะ Vanity ไค Destroyer อ่ะ Lost ก็ต้องใส่ ธง Lost World สองใบนะครับ ก็ อ่าไม่สามารถเป็น flag เริ่มต้นได้ ใส่อยู่ใน main deck สามารถใช้สูญสลายหรือ Be Lost ได้เมื่อฝั่งตรงข้ามจบ turn เราจ่ายสอง gauge เอาอันนี้แปะทับ flag flag เก่า แล้วก็จะได้ความสามารถของ flag เก่าทั้งหมดไปด้วยนะฮะ ก็จะได้ใช้ Dragon World กับ generic ได้ด้วย อ่ะ ตัวใหม่ ใส่สี่นะฮะ เป็นตัวฟาร์มชั้นเยี่ยมอีกตัวหนึ่ง ไซส์สองนะฮะ เป็นมังกรมิติเอพิส แปดพันสองคีสองพัน อ่า skill ใช้ได้ turn ละครั้ง สามารถ call ได้ turn ละครั้งนะฮะ ก็ ต้อง call ที turn หน้า อีก skill นะฮะ เมื่อ skill ของมันคือเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม ทิ้งมังกรมิติหนึ่งใบจากบนมือ เปิด top deck หกใบ เอาสองใบที่เป็นมังกรมิติหรือ Lost World ขึ้นมือ ที่เหลือเรียงใต้ แค่นี้ แล้วก็ หมดสิ้นประโยชน์ก็เชือดทิ้ง แล้วก็ จั่วชัวชาร์จจั่วชาร์จประมาณนี้นะ ก็เป็นตัวฟาร์มชั้นเยี่ยม เปิดหกหาสองเปิดหกหยิบสองเก่งมากๆ แน่นอนว่าตัวไซส์สามที่ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ เป็นอากุเนีย เป็นไซส์สามนะครับ หกพันสองขีหกพัน อ่า เมื่อเราสามารถ call อากุเนียได้ turn ละครั้งเหมือนกัน เหมือนกับเอพีสเลยก็ เป็นตัวฟาร์มเหมือนกัน skill เมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งลง drop zone จะถูกยิงจะ oversize จะ call ทับจะอะไรก็ตาม อ่า เราจะได้เปิด สามารถทิ้งมังกรมิติหนึ่งใบ แล้วก็เปิด top deck สี่ใบ เอาสองใบขึ้นมือสองใบเข้า gauge นะฮะ ก็เป็นตัวหาของชั้นเยี่ยม ซึ่งทั้งอาโกเนียทั้งเอพิสมันต้องการทิ้งมือคุณพ่อเลยใช้ ตัวใหม่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นมังกรมิติแอนคอส ไม่มีพลังโจมตีหนึ่งคีหกพัน อ่า เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้ง ถ้า มีมังกรมิติบนสนาม สามารถได้หนึ่ง gauge หนึ่งจั่ว แล้วก็ถ้าเราเป็น flag ลอสจะได้อีกหนึ่งจั่ว เพราะฉะนั้น จริงๆเอามาเล่นต้นเกมแล้วเอามาให้พวกอาโกเนีย พวกเอพิสมาทิ้งก็จะเป็น ทิ้งปุ๊บ เปิดหกหยิบสอง แล้วก็ที่เหลือเรียงใต้ก็ได้หนึ่ง gauge หนึ่งจั่วอีกทีหนึ่งคุ้ม คุ้มมากๆ อ่าตัวหาของอีกใบนะครับ เป็นอพริสทอส ห้าพัน สองขีด สามพัน ไซส์สอง call cost จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อลงสนามมาเปิด top deck สามใบ เอามังกรมิติหรือลอสเวอร์หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ที่เหลือลง drop zone นะครับ ใส่ตัวห้ามจั่วไว้สามใบนะ อันนี้รู้สึกว่าตอนนี้รีมาใน My Turn แล้วนะนะ ถ้าใครอยากทำเป็น full art เอ้ย full foil deck หรูเล่นได้ทำได้แล้วนะ ใน My Turn มีฟอยล์นะฮะ อ่าหนึ่งพันสองคีสามพัน ตลอด turn นี้ เอ้ยเมื่อ คู่ต่อสู้จะใช้ความสามารถจั่วการ์ดจะจั่วไม่ได้ เอามา counter ลอสเวอร์เอามาเคาน์เตอร์อาม่าเอามาเคาน์เตอร์พวก deck จั่วได้ ใส่พรีมาต้าไว้สี่ใบเหมือนเดิมนะ มันใช้ง่ายดี เมื่อเข้าสู่สนาม ถ้าในสนามเรามีมังกรมิติอยู่ได้หนึ่งจั่วก็เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆ ไม่ติด once per turn นะฮะ ตัวการันตีหาลอสแต่ว่าเสียเลือด อ่าโอคิโอ หนึ่งพันหนึ่งคีหนึ่งพันเป็นไซส์ศูนย์ เคาน์เตอร์นะครับ สามารถนำมังกรมิติบนสนามละหนึ่งใบ ลง drop zone แล้วก็จ่ายสองเลือด ถ้าทำเลือกการ์ดหนึ่งใบจาก drop zone ลงเอาลงช่อง drop แล้วก็เอาการ์ดที่ลงช่อง drop นั่นนะไปแปะ top ก็คือโล ทำลายมังกรมิติหนึ่งใบปุ๊บอ่ะคุณก็ไปหาลอสอ่ะสมมติคุณหาว่าต้องหาลอสอยู่แล้วแหละ เอาลอสลง drop zone เสร็จแล้วเอาลอสมาแปะ top deck แล้วก็คุณก็ไปใช้ skill จั่ว skill อะไรคุณก็ระวังให้ดี อ่าใช้ skill จั่วใช้อย่างไอพีบรามพีรามาอย่างนี้ก็ได้จั่วหนึ่งง่ายๆ หรือ หรือพวก อ่าอากุเนียพวกอะไรพวกนี้ที่เปิด top เอามือขึ้นไปเอาไม้เอาขึ้นมือขึ้นมือ ระวังอย่างเดียวระวังอย่าไปใช้พวกชาร์จจั่วหนึ่ง gauge หนึ่งจั่วเนี่ย มันจะเข้า gauge แทนนะ อ่ะ มา monster ตัวสุดท้ายนะครับ ก็เป็น monster โลนั่นเองก็ เกลไค เดลไกเออหนึ่งพันศูนย์คีสองพันเป็นไซส์ศูนย์นะครับ counter call การ์ดไปนี้จากบนมือ เมื่อคู่แข่งโจมตีแล้วก็สามารถให้มาโจมตีที่ตัวมันแทนได้ อ่า แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ เข้าสู่สนามอ่าอะไรนะ อ๋อเมื่อการ์ดใบนี้เข้าถูกถูกทำลาย ใน turn คู่แข่ง จะได้จั่วหนึ่งด้วยก็มาเป็นโล่ตายปุ๊บจั่วหนึ่ง กันมังกรมิตินะต้องมีมังกรมิติในสนามด้วยนะ ซึ่งมังกรมิติในสนามง่ายๆหนึ่งใบเลยก็คือเจ้านี่นะฮะ เป็นปืนจิตมิติดาเคีย เป็น item ห้าพันหนึ่งคิ equip cost จ่ายหนึ่งเลือด เคาน์เตอร์ใน Attack Phase ของเราเลือกมังกรมิติหนึ่งใบที่นอนอยู่ลุกและได้จั่วหนึ่งก็เป็นตัวฟาร์มของอีกตัวหนึ่งนะฮะ ไม่ได้ส่วนใหญ่จะไม่ได้ตีจะได้จะเอามาฟาร์มของซะเยอะ อ่ะ ติดไปเหรอ อ่ะติดไป อ่าใบนี้รีมาใน My Turn แล้วนะ Dragonic Exchange ไปหาซื้อได้นะ นี่คุณพ่อก็หาใน My Turn นะ เป็นฟอยล์วิ่งวับวิ่งวับ เป็นเวทมนต์ของ Dragon World สายไอเจ้ามังกรสุริยันของเก่า แต่ว่าเขารีมาให้ นำ top deck เข้า gauge จากนั้นเปิด gauge ดู และเลือกการ์ดจาก gauge หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็วาง gauge เหมือนเดิม คุณจะวางเรียงไงก็ได้ตามใจชอบเลย เป็นตัวหาเพื่อ ลอส มันเข้าอยู่ใน gauge อย่างเงี้ย อ่ะ เอาไอ้เนี่ยมาหาหรือ ทำไมมือเราไม่มีของเล่นเลยอ่ะเราขอดูใน gauge สักหน่อยว่าใน gauge เรามีของเล่นอยู่นั้นหรือเปล่า จะมีอาโกเนียมีอะไรพวกนี้อยู่ในนั้นหรือเปล่านะ ใบนี้ก็เก่งนะ เป็นของ Chaos อ่า Machining Sacrifice นะครับ ก็ ใบนี้มันเก่งแต่ว่าใส่สองเพราะว่ามันเอามาเล่นกับอาโกเนียตัวเดียวเลย อ่าไล่ได้เมื่อ turn คู่แข่งนะครับ เอา monster ของเราหนึ่งใบลง drop counter call monster ที่มีไซส์สามหรือสูงกว่าจาก drop โดยจ่าย call cost ก็มันมันเอามา call อาโกเนียใน turn ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ อ่าขึ้นมา turn เราหรือเขาตีอาโกเนียตายไปแล้วก็ เราก็ได้เปิดสี่ทิ้งมือทิ้งมือหนึ่งเปิดสี่หยิบสอง แล้วก็ขึ้น turn เราใหม่แล้วก็มีอาโกเนียบนมืออีกแล้วก็ call อาโกเนียมาแล้วก็เปิดสี่ call สองได้อีก เปิดสี่หยิบสองได้อีก เป็นตัว ชุบอาโกเนียนั่นเองก็เลยใส่แค่นี้ ใส่ดักโกแท็บไว้สองใบนะครับ จ่ายหนึ่ง gauge สองเลือด เลือก monster แค่หนึ่งใบไม่สามารถโจมตีได้ก็ส่วนใหญ่จะไปชี้พวกกาก้าพวก เยอะๆอะไรพวกนี้ Lost of D นำมังกรมิติหรือ Lost World หนึ่งใบจาก drop ขึ้นมือก็ใช้ง่ายสุดๆ ใส่ D Scapegoat ไว้สามใบนะครับ เขาคอสทำลายมังกรมิติทำลายมังกรมิติกี่ใบก็ได้ในสนามเรา อ่า มันได้รับความสามารถ มันได้รับ อ่าหนึ่งจั่ว หนึ่งเลือด ตามมังกรมิติถูกทำลายก็ทำลายสองตัวก็ได้สองเลือดสองจั่วประมาณนี้ ใส่ Destruction ไว้สองใบนะครับทำลายมังกรมิติหนึ่งใบในสนามเราเคาน์เตอร์ได้รับหนึ่ง gauge สองจั่วเอ้ยได้หนึ่งเลือดสองจั่ว ใช้ได้ turn ละครั้ง ใส่ D Together ไว้สองใบนะครับ ก็เหมือนกันทำลายมังกรทำลายมังกรมิติบนสนามละหนึ่งใบได้ อ่าถ้าทำลายทำลายได้ทำลาย monster คู่แข่งทำลาย การ์ดคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็ นำ top deck หนึ่งใบเข้า gauge ได้หนึ่งเลือดแล้วก็ได้หนึ่งจั่ว แล้วแต่โอกาสนะว่าจะใช้ใบไหนว่าอันไหนขึ้นมือหรือขึ้นสองใบก็ดูว่าฝั่งตรงข้ามมีการ์ดเซตมี monster ที่น่ายิงอะไรพวกนี้ไหมนะ ใส่ D Eternation ไว้สี่ใบ อ่าในการโจมตีทั้งคู่แข่ง ถ้าเรามีมังกรมิติในสนามเรา เมื่อยกเลิกการโจมตี แล้วก็ถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่สาม จบเทจบ phase เลยเข้า final phase ทันทีนะฮะ แล้วก็ใส่ Loyalty ไว้สามใบ จ่ายหนึ่ง gauge เลือกได้หนึ่งอย่าง ลดความเสียหายสองหน่วย อ่า คอคอไอถอด soul monster คู่แข่งหนึ่งใบ หรือ คู่แข่งไม่สามารถ call monster ได้มากกว่าสามนะฮะ ก็ส่วนใหญ่จะใช้กันสามแหละ ไม่ก็กันเลือด main deck ของมังกรมิติก็มีแค่นี้ อันนี้เป็น main deck ของลอสนะฮะ ใส่ใบใหม่ไว้สองใบนะ เอามาเล่นขำๆ อ่า แอนคอตเลส not not deck เออ ชื่ออ่านยากแท้หมื่นเจ็ดสามคีห้าพันนะครับ เป็นลอส เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามหรือถูกทำลาย การ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ power ลบหนึ่งหมื่น defense ลบหมื่นแล้วก็ลบสามคีอ่า ยืนบนสนามปุ๊บ แล้วเอาพวกดีสเก็ปโกดดีซักเซสดีซักเซสอะไรพวกเนี้ยทำลายทิ้งใน turn คู่แข่งแล้วคู่แข่งก็ ลบพลังลบคีไปเลย ใช้ง่ายดี แล้วก็เมื่อใบนี้โจมตีทิ้ง gauge คู่แข่งหนึ่งใบนะฮะ แล้วก็เราได้ดึง gauge แทน ขี้โกงดี แต่ว่าอ่ามี double attack ด้วย แล้วก็เอาปืนมาลุกอีกทีหนึ่ง Vanity ไคเดสทอยเยอร์นะฮะร่างร่าง บี ที นะร่างหลักร่างจริง ตีสามหมื่นสามคีหนึ่งหมื่นนะฮะ อ่า ขอดูหน่อย อ๋อหากการ์ดใบนี้อยู่ในสนามฝั่งคู่แข่งไม่สามารถได้เลือดเพิ่มได้ อ่า การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกทำลายไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีสามารถเอา monster แข่งหนึ่งใบลงหลุม ไม่ได้ทำลายนะ หยิบลงหลุม เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่บอกว่าห้ามทำลายด้วยความสามารถไม่เกิดนะฮะ โดนหยิบลงหลุม ไม่ได้ทำลาย double attack นะครับ ก็ตัวขี้โกงประจำภาคนะ คุณพ่อใส่สคัดไว้สองใบนะครับสามหมื่นห้าคีหนึ่งหมื่น เมื่อการ์ดนี้ ถูกทำลาย เอ้ย ไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกจับนอน ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง เมื่อมันโจมตีมันจะโจมตี มันจะทำลายการ์ดทุกใบของสนามคู่แข่ง พวกเวทเซต item โดนหมดนะฮะ ใส่ตัวหาของสองใบ ฟูไกหนึ่งหมื่นสามคีเจ็ดพัน call cost หนึ่ง gauge แล้วก็ top deck เข้า soul นะฮะ เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม สามารถ ไม่ใช่สิ เมื่อเริ่ม Attack Phase สามารถ call มังกรมิติจาก หลุมหนึ่งใบลง ช่องลงสนามได้ โดยจ่าย call cost ก็เป็นลงพวก ออยากตี อยากตีก็ไปลงพวก อ่า Vanity ไค Destroyer หรืออยากฟาร์มของก็ไปหาพวกเกตไซส์สองไซส์สามที่ฟาร์มของได้มาแทน อ่า ตีจั่วนะฮะ Delusion หมื่นห้าสองคิกเจ็ดพัน เมื่อมันโจมตีจั่วหนึ่ง มี Triple Attack ใช้ง่ายดี ใบใหม่อีกใบนะฮะ ของกล่องนี้เป็น อ่า Dimension Deny อ่า ไล่ได้เมื่อคู่แข่งไล่เวท ยกเลิกเวทนะ ไล่เป็นตัวหักเวทง่ายๆ โง่ๆหนึ่งตัวนะแบบ ไล่เวทครับ ไล่โล่ครับ หักเวท ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย ง่ายๆเลย หักเวทกันง่ายๆเลยนะฮะ อ่า เป็นอันนี้คุณพ่อมีใบเดียวนะ Dimension Bleeding อ่า สามารถใช้ได้ถ้ามี Lost Weather ก็คือไอ้พวก Monster ของ Lost World สองใบในสนาม ได้สอง gauge สองเลือดสองจั่วนะฮะ ใช้ง่ายแต่ว่า เอ้ย มันก็ไม่ได้ใช้ง่ายแต่มันได้คอร์สเยอะดี Dimension Draw จั่วสามทิ้งมือสองนะฮะ ใช้ได้ turn ละครั้ง Dimension Laser ทำลายการ์ดสองใบบนสนามคู่แข่งก็ทำลายมอน ทำลายเวท ทำลายไอเทมก็ได้ Dimension Light Stream นะฮะ ใส่ไว้สองใบ เลือกใช้ได้หนึ่งอย่างนะครับ ใช้ได้ turn ละครั้ง อ่า เราได้รับเลือดสิบหน่วยหรือปรับเลือดฝั่งตรงข้ามให้เป็นสิบนะฮะ Dimension Jamming อ่า คู่แข่งต้องทิ้งการ์ดสองมือนะไล่สองใบบนมือ สองมือบนใบเฉย แน่นอนนะ เลขคุณพ่อโลสามใบนะฮะ ไล่ turn คู่แข่งนะครับ ยกเลิกการโจมตีแล้วก็ได้เลือดเราได้เลือดสอง อืมอ่ะอ่ายกเลิกการโจมตี ยิงเลือดฝั่งตรงข้ามสองแล้วแล้วเราได้เลือดสองนะครับ เวทบนนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะ เป็นโล่ที่ห้ามหักเวทนะฮะ เวทเซตใส่ไว้ใบเดียว อ่า เมื่อแข่งโจมตี เมื่อถูกโจมตีก็คือ เมื่อคู่แข่งตีเขาเลือดเราอ่ะ เขาจะต้องจ่ายหนึ่งเลือด ถ้าเขาไม่จ่ายหนึ่งเลือด เขาจะตีเลือดเราไม่ได้นะ ใช้เป็น Vanity Zero Blazer สองใบนะครับ ไม้ตาย อ่าและได้เมื่อบนสนามเรามี Lost Vader สองใบหรือมากกว่า จ่ายสาม gauge ยิงสิบเลือด แล้วก็ใส่ อ่า Carnage Destroy Blaster ไว้ใบหนึ่งนะ เป็นไม้ตายทีดีนะฮะ ก็ยิงห้าเลือด รายได้เมื่อคู่แข่งมีห้ามีเลือดห้าหรือต่ำกว่าก็ยิงห้าเลือดไม่ต้องจ่ายอะไรเลยง่ายๆนะ โคตรขี้โกงนะฮะ ก็วิธีเล่นของ deck นี้มันง่ายมากเลยอะก็เป็นการแน่นอนว่า Dimension Dragon สิ่งที่ทำได้ของมันคืออะไรคือการฟาร์มนะฮะ ก็ลงไอ้นี่มา อ่ะ ให้ดีก็กันเหนียว กันเหนียวไว้ก็ติดปืนไว้ก่อนก็ได้ อ่ะ แล้วก็อ่าลงอาโกเนียมาก่อนอาโกเนียลงได้ turn ละครั้ง ลงไอ้นี่ทับมาอาโกเนียลง drop ทิ้งมือหนึ่งเปิดสี่ call สองอ่ะเปิดสี่หยิบสองอีกสองใบเข้า gauge แล้วก็ skill นี่ทิ้งมืออีกหนึ่งใบก็ไปทิ้งทิ้งไอ้นี่ก็ได้อย่างที่บอกนะว่า มีไอ้เนี่ยมาเพื่อให้ทิ้งอ่ะก็ทิ้ง ทิ้งปุ๊บเปิดหกหยิบสองใบที่เป็น Dimension Dragon กับ Lost ขึ้นมือ อ่าผมก็หยิบขึ้นมือแล้วที่เหลือก็ สับเอ้ยเรียงเรียงใต้กองโอ้ยทำไมไหลเก่ง อ่ะ แล้วก็เอาไอ้เนี่ยได้หนึ่ง gauge หนึ่งจั่ว แล้วก็ให้ดีก็อันนี้เป็นไซส์สองไงไม่เหมือนอโกเนียอโกเนียเป็นไซส์สาม คุณก็ไปลงข้างอ่ะสมมติคอทุกอย่างเสร็จหมดแล้วคุณก็ไปลงข้างเป็นไอ้นี่ แค่นี้วิธีเล่นฟาร์มฟาร์มต้นเกมง่ายๆก็เข้านี้แล้วก็ตีตี skill บิดลุกจั่วหนึ่งแค่นี้จบ turn มือแรก ตรงข้ามห้ามจั่ว ห้ามจั่วได้ skill ได้แค่ draw charge and draw แล้วก็อ่ะสมมติฝั่งตรงข้ามจะตีมา จะตี จะตีใส่นี่เราหรือเราเอานี่มายืนกลางถ้าเราคิดว่าเจออย่าง ไม่เจอพวก world ที่มันมี penetrate เยอะหรือ หรือคิดว่ามี penetrate ก็ได้เรายืนยั่วเขาตรงกลางอะทำไมให้เขาตีมอนอะ แล้วถ้าเขาจะตีมอนปุ๊บเรามีไอ้นี่บนมือเพราะว่าใส่ไว้อยู่ อ่ะคุณก็ไล่เวททำลายหนึ่งตัวครับ ชุบไซส์สาม ชุบมายืนกลาง ในกรณีที่มือคุณมีมังกรมิติด้วยนะเพื่อที่จะทิ้งเอา skill นะฮะ อ่ะก็ต้องวัดใจแล้วเขาจะตีอโกเนียไหม ซึ่งสิ่งที่เขาจะตีเขาจะตีไอ้นี่ แล้วเขาอาจจะปล่อยอโกเนียไปหรือเขาอาจจะอ่ะ ยอมตีอโกเนียยังไงก็ยังไงก็ต้องตีอยู่แล้วเขาแค่สมมติเขาคิดว่าอ่ะ ยังไงมันก็ระเบิดอยู่ดี อุ้ย คุณก็ไปใช้ดีทูเกเตอร์ก็ได้ บึ้มอโกเนียทิ้งได้หนึ่งยิงฝั่งตรงข้ามหนึ่งยิงฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือดหนึ่งจั่วแล้วก็อโกเนียทิ้งมือหนึ่งเปิดสี่คอเอาสองใบขึ้นมือสองใบเข้า gauge แล้วถ้ามันเป็นลอสคุณก็สูญสลายไปเลยก็ได้ปูมเป็นโกโก้คลันช์ แล้วก็ stand จั่ว แล้วก็เปลี่ยน deck เป็นลอส แค่นี้เองวิธีเล่นก็ deck ฟาร์มฟาร์มแบบฟาร์มฟาร์มนะแบบไม่ได้ คือ Dimension Dragon อ่ะมันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากฟาร์มเพราะฉะนั้นมันก็คือ deck ฟาร์มดีๆ deck หนึ่งนั่นเองนะ มันจะเหมือนกับอะไรอ่ะมันเหมือนกับ Oracle ที่ที่ไม่มี Silent Tom อ่ะที่มีแต่ deck ที่มีจั่วอย่างเดียวอ่ะ ก็เป็นประมาณนี้กับ ลอสที่เพิ่มของใหม่นะครับก็เล่นสนุกไหมค่อนข้างสนุกที่โกงดีนะฮะตามสไตล์ลอสกับของจั่วเยอะๆโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะกับ Buddyfight ก็ พรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอีกเหมือนจะวันจันทร์นะวันจันทร์มันคือข้อผิดพลาดนะเพราะว่ามันโดนถีบมาวันนี้นะจริงๆมันเป็นคลิปวันศุกร์นะแต่โดนถีบมาวันจันทร์นะฮะก็ พรุ่งนี้ก็จะเป็น แวนการ์ดอีกทีหนึ่งละกันวันนี้ก็ขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีครับ